กราบสวัสดีทุกคนอีกครั้งนึงนะครับผม หลังจากหายกันไปนานมาก คือก็ยังสบายดีอยู่นะฮะ แต่ว่าไม่ค่อยได้มีเวลาลงคลิปสักเท่าไหร่ ไม่มีเลยต่างหาก และที่เห็นอยู่ก็คือไม่ต้องบอกนะว่าเซิร์ฟอะไร ถูกลิขสิทธิ์แล้วครับ โบบาสตูดิโอให้ลิขสิทธิ์เรียบร้อยแล้ว สาม ปี อ่ะ เข้าเรื่องดีกว่า วันนี้ผมเตรียมของมาละ รู้ไหมผมจะทำอะไร แต่ว่านั่นไม่ใช่ประเด็น ก็คือช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยผมอัดคลิปไว้หลายอันมากๆ ตั้งแต่เล่นอัลฟาของชลา แล้วก็ เล่น ซี พี ที ของเซิร์ฟไทยเนี่ยแหละ แต่ว่าตอนนั้นยังไม่แน่ใจว่า จะทำคลิปออกมาพูด ยังไงให้ไม่โดนทัวร์ลง เพราะแต่ละฝั่งนี่ค่อนข้าง sensitive เลยทีเดียว ผมเลยว่าแบบ ไม่เอาดีกว่า ไม่พูด ปล่อยไว้ คือด้วยความที่เราชอบเกม สิบสอง หางไง ไม่ว่ามันจะเปิดเซิร์ฟไหน ขอแค่เล่นแล้วสนุกกับเซิร์ฟนั้นก็เพียงพอละ ขอแค่มันกลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งผมก็ดีใจจะ จะจะขาดอยู่แล้วอะตอนนั้นอะ คือเมื่อก่อนตอนเด็กๆที่เล่นคือจอนูนนะ จอยังนูนอยู่เลย คีย์บอร์ดเป็นสีขาว เมาส์มีลูกกลิ้งตรงกลางอะไรไม่รู้ กลมๆโง่ๆอะ ด้วยความที่ตอนเด็กผมเล่นคอมที่ทำงานของพ่อ คือตอนนั้นมีจอนูนมันเป็นเรื่องปกติเว้ย แต่พอมันกลับมาเปิดแล้วให้เราเล่นได้อีกครั้งหนึ่งในยุคเนี้ย เออ คือ คือแบบมัน เติมเต็มหัวใจอะ เติมเต็มในช่องว่างของเราที่แบบ มันขาดหายไปอะ คือมันก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนอะเนาะ ก็แบบ เฮ้ย เซิร์ฟนี้มันแย่นะ มันมีบั๊ก มันมีโปร มันมีการโกง rate drop มันแย่ ของหาชิบหาย มึงก็กดราคากันจังเลยอีเวนต์ ล้อเล่นล้อเล่น ซึ่งมันก็คือเรื่องจริงที่ผมเคยเจอมากับตัวนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เอาเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว ก็คงจะมีแบบคนในกิลด์เรามีใครเล่นกับเราบ้าง มีใครจะลงไปกับเราบ้าง มีใครจะพาหาของ มีใครจะพาเวล มีใครที่เราจะพาเวลเขาได้บ้าง ถ้าไม่ได้รวมเรื่องการเงินการค้าเข้ามาเกี่ยวก็คือมันเป็นเกมที่แบบ เราซึมซับกับมันได้ง่ายมาก เรายึดติดกับมัน เราผูกพันกับมัน เราชื่นชอบที่จะเล่นมันอีกครั้งหนึ่งในทุกๆเช้า แต่ติดตรงที่ผมเสียเงินกับเกมนี้ไปเยอะพอสมควรเลยเนี่ยแหละ จี๊ดเลย ราคาแต่ละอย่างนี่แบบ ถ้าเอามารวมกันนี่สร้างหมู่บ้านโคโนฮะได้เลยนะ เออ แถม Wi-Fi ฟรีทุกบ้านด้วย เมื่อก่อนผมไม่ได้โฟกัสเกี่ยวกับการเวลหรือการหาของมาขายหรือการซื้อขายพวกนี้ คือผมเล่นคนเดียวไงเมื่อก่อนไม่ค่อยมีเพื่อน อยู่ในกิลด์ก็อยู่กัน สองสาม คนใครบ้างก็ไม่รู้ แต่พอมาวันนี้เราได้แบบอยู่ในกิลด์นั้นกิลด์นี้ เจอคนใหม่ๆ เจอคนแปลกๆที่แบบ เฮ้ยว่าไงน้องสาวไปกับพี่ไหม ตอนนั้นไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแบบกูเป็นชาย กูไม่ใช่ผู้หญิง แม่งทักไปมั่วซั่วแล้วแบบ อะไรวะ อีหยังวะ กิลด์บางกิลด์ก็แบบต้อนรับดีเป็นมิตรแค่วันแรกเท่านั้น กิลด์ต่อๆไปก็จะแบบ เฮ้ยนาย มีใบคูณเปล่าวะ ขอซื้อต่อสี่สิบบาท เนี่ย มันจะมีอย่างเงี้ย ผมก็ไม่เข้าใจว่า ตอนเด็กๆผมไปอยู่ที่ไหนมา ทำไมผมไม่เคยเจออะไรที่มันแบบแปลกใหม่ ทำไมเจอแต่อะไรที่มันเดิมๆซ้ำซาก เขาบอกตามตรงเลยว่าเซิร์ฟ Big Bug อะผมอยู่แค่เลเวลห้าสิบเจ็ดนะ เล่นหมาเนี่ยแหละ ห้าสิบเจ็ด หมาพารา เวลด่าน เก้าทับห้า อยู่งั้นอะ จน ห้าสิบเจ็ด ปุ๊บเลิกเล่นพอ ไม่มีใครเล่นด้วย จบ จบที่ตรงนั้น ปี สองพันสิบห้า มั้ง แล้วก็มารู้ข่าวอีกที สองพันสิบหก ผมก็ไม่ได้เสียใจอะไร พอผ่านไปอีกปีนึง ดูคลิปเก่าๆ เออ เริ่มคิดถึงแล้วว่ะ ปีต่อมา ดูคนนั้นคนนี้แคสเกม อัดช่วงเวลาดีๆ พาลงดันน้ำ ดันชาบู ดันมาโอ หรือตีบอสประจำสัปดาห์ บอสกิลนั่นแหละ คือเห็นแล้วแบบมันสนุก มันเห็นแล้วมันสนุก ทำไมเราไม่เคยเจออย่างนั้น แต่ในอดีตก็คืออดีต ตอนนี้เราสามารถสร้างมันได้ และจะทำต่อไปจนกว่าจะไม่มีอะไรให้ทำ นี่ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องเพลงนะเนี่ย เพลงในเกมนี่เหมือนกับอะไรที่มันยึดเหนี่ยวจิตใจเราไว้มากๆอ่ะ เพียงแค่ฟังมันความคิดถึงความรู้สึกเก่าๆก็หวนคืนตีขึ้นหน้าผากมาทันที มันทำให้เราอยากกลับมาเล่นอยากอยู่กับมันไปนานๆอ่ะ เผลอๆนี่ฟังก่อนนอนบางครั้งนี่น้ำตาซึมนั้นน่ะ เมื่อ สองสาม ปีก่อนเองมั้งที่แบบภาวนาให้แม่งกลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งอ่ะ ไม่รู้ทำไมถึงรักเกมนี้ขนาดนี้แต่แม่งแบบผูกพันไปแล้วอ่ะ ซึ่งไม่อยากจะพูดถึงเลยว่าถ้าเกิดว่าตัวเกมมันต้องปิดตัวอีกครั้งหนึ่งอ่ะจะเป็นยังไง แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นก็คงจะไม่เสียดายแล้ว เพราะว่าอะไรที่อดีตยังไม่ได้ทำก็ได้ทำแล้ว เหลือแค่ว่าต้องไปให้สุด ต้องอยู่กับมันไปให้ได้นานที่สุด ผมเชื่อว่ามันต้องมีคนที่คิดแบบผมบ้างแหละ ไม่น้อยก็น้อยอ่ะ เออ <laughs> คือรู้สึกดีที่ได้เล่นอีกครั้งเอาง่ายๆ ก็คงจะเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะเบื่อนั่นแหละ ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้นคงไม่พ้นสิบสองหางหรอก คิดว่านะ อาจจะมาทำอีกทีช่วงแพทใหม่เลยก็ได้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ